สิ หอมปลาแดกเลย
วันนี้เราจะย่างเนื้อด้วยผงปลาร้านะคะ อันนี้คือผงปลาร้าค่ะ ของเดอะนัวนะคะ หอมหอมแหม เค็มพอดีนัวแซ่บเลยค่ะ ซองละ 20 บาท โรยเข้าไปในเนื้อเลยนะคะ แล้วก็หมักค่ะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูด โขลกค่ะ ใส่เข้าไปค่ะ แบบเป็นสูตรแบบนัวโบราณเฮาบ้านเฮานี่ล่ะ อาจจะใส่รากผักชีก็ได้ แล้วก็ไอ้พริกไทยนะคะ พริกไทยเข้าไปพร้อมนะคะ หมักไว้จัก 15 ถึง 20 นาทีนะคะ แล้วก็นำไปย่างค่ะ สูตรนี้หอมค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเข้าไปพร้อมค่ะ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปเลย เก๋ๆ เลยจ้ะ โอ้ย หอมแฮงดีๆ สูตรนี้ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่แค่ผงปลาร้านี่ก็นัวเวอร์นัวขาดใจแล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ผงปลาร้าตัวนี้นะคะ แค่ซองละ 20 บาทเท่านั้นค่ะ จะใส่ต้มยำทำแกงปิ้งย่างได้หมดสู่สิ่งสู่อย่างค่ะ สูตรนี้ก็อร่อย ลองทำเบิ่งเด้อจ้ะ ลองใส่ผงปลาร้าแบบนี้เบิ่ง อร่อยมาก
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ มาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสือสะดุ้งไฟค่ะ ทำโดยสูตรโบราณนะคะ ก็คือใส่ผงปลาร้าเข้าไปค่ะ ของเดอะนัว คักๆ แหม ไม่เหม็น หอมดีขนาด นอกจากเราจะมาใส่ในการหมักเนื้อแล้ว เราจะเอาผงตัวนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ใส่เข้าไปในแจ่วเราค่ะ ใส่แบบนี้ได้จ้ะ แล้วก็คน ผงตัวนี้นะคะ เขาเอิ้นว่าปลาร้าผงเนี่ย แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ง่ายซะเหลือเกิน เหมาะสำหรับแบบคนที่แบบว่าบ่อยากเก็บปลาร้าที่มันเป็นกระปุก แบบนี้ดีนะคะ มา แจ่ว ว้าว ดูสิ หอมปลาแดกเลย มันละนัวปลาแดก หอมปลาแดกแฮง หอมปลาร้าผง ลองหมักเบิ่งเด้อค่ะ แบบนี้เลยค่ะ หมักใส่น้ำปลา หมักใส่ปลาร้าผงเนี่ย หมักแบบนี้มันสิเป็นหอมๆ เราเอาไปย่างแล้วก็หอม กินแบบนี้แบบเมี่ยงแบบนี้เลยค่ะ อยากจะบอกราคาว่า ซองละ 20 บาท ซองละ 20 บาท แกงหน่อไม้ได้เป็นหม้อ แซ่บพร้อม บ่ได้เค็มแบบ เค็ม บ่ได้เค็มแบบนั้น หอมๆ เลยล่ะค่ะ เขามีการกรรมวิธีทำ มีแต่เนื้อปลาร้าล้วนๆ นะคะ ไม่มีก้างผสมค่ะ นอกจากที่เขาจะขายเป็นพวกประเภทปลาร้าผงแล้วนะคะ เป็นปลาร้าปรุงรสแล้ว เขายังมีแฟรนไชส์ส้มตำด้วยนะคะ ใครอยากเปิดร้านส้มตำนะคะ สามารถมาซื้อแฟรนไชส์ที่เดอะนัวได้เลยค่ะ เริ่มต้นที่ 49,000 เริ่มต้นที่ 49,900 บาทค่ะ วิธีทำลงให้เบิ่งแล้วเด้อนี่ จะแม่นง่ายคักซะ กับปิ้งเป็ดเด้อ ปิ้งเป็ดทาปลาร้า อีสานบ้านฉันก็ว่าปลาแดก หอมดีเป็นตาหน่าย แบบนี้สะดวก พกไปโลดจบ บ่ต้องละลายน้ำ เทเข้าไปเลยจ้ะ มันสิละลายเองอัตโนมัติของมันนี่ ละลายนะ แซ่บพอดีเลย นัวดีขนาด สมชื่อเดอะนัวอีหลี ซองละ 20 บาท ถืกคัก หรือสิซื้อเป็นกล่องแบบนี้เด้อ หรือจะซื้อเป็นกล่องแบบนี้ กล่องหนึ่งมี 12 ซองค่ะ แบบนี้ก็ได้นะคะ คุ้ม ในติ๊กต็อกก็มีนะคะ กดตะกร้าได้เลย เบอร์เด้อ แซ่บ เสือสะดุ้งไฟ คัก อ่ะ แซ่บอะ แซ่บ ซื้อไปแบบว่าไปคุยไปอะไรกับพวกมะม่วงพวกอะไรเปรี้ยวๆหรือไปผสมเป็นผงอะไรเงี้ยได้ หรือใครที่เปิดร้าน พวกแกงอ่อมแกงหยังนะเทโจกลงไปหลุดจุบ สบายหลาย เดี๋ยวทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ แซ่บๆไหมของเดินนัวไหม นอกจากปลาร้าแล้วยังมีแบรนด์เป็นแบบ พวกแฟรนไชส์ส้มตำเลยนะ ดีด้วยล่ะ เริ่มต้นแค่ 49,900 นึง ขายขาดเด้ ขายขาดไปเลย ทำดีดี หมักใส่เนื้อหอมหอม หมักใส่เนื้อแล้วก็ไปย่าง หอม เข้ากันดีค่ะ มันเป็นหอมหอม พอดีนัวเลยสมชื่อเดอนัวอีหลี ซองละ20 บาทเองนะ เธอ ไม่ได้แพงเลย ใส่แจ่วเพียก็ยังแซ่บเนาะ ใส่ก้อยก็แซ่บเด้ใส่ปลาร้าใส่ลาบใส่ก้อยนะแซ่บเด้ เวลาฉันทำฉันก็ใส่ ปลาร้า แซ่บ หอมปลาแดก ใส่เข้าไป โอ้แซ่บนี่ อร่อยลองทำดูนะคะสูตรนี้อร่อยมากเลย หมักเนื้อใส่ผงปลาร้าเดอะนัวเนี่ยอร่อยมาก ถ้าคุณได้กินแล้วคุณจะติดใจเลยบอกก่อนโหลด มันๆ มันๆ แซ่บ เนี่ย ใส่เลยค่ะ เข้ากันดี แกงหน่อไม้คือสิแซ่บนี่ เทผงโจกลงเข้าไปโลด หอมดีขนาด ปลาร้าผงเพิ่นก็ได้ ซองเดียวกินได้เป็นหม้อ ดี บ่ต้องไปกินเป็นกระปุกกระปิก แบบนี้จัดเก็บง่าย บ่ได้เหม็นแบบอันนั้นพร้อม สบาย ทุกมื้อนี้เทคโนโลยีเข้าถึง แต่ปลาแดกยังเป็นผง บ่ต้องมีก้างมีหยังเลย สำบายคัก โอ้ย เนื้อแหม งามคักบ่ คุยแจ่วมาดู หอมปลาแดก ปิ้งไก่ทาปลาแดกก็คักคือกันเลยค่ะ สุดยอด เดอะเบสต์คือกันเลย <laughs> แล้ว หมาก็มาเห่าไล่ เอา เดี๋ยวทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นะคะ ขอบคุณแบรนด์เดอะนัวมากๆ นะคะ ที่ส่งปลาร้าอร่อยๆ มาให้ทาน นัวสมชื่อจริงๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทางเราจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ค่ะ อร่อยแบบยกนิ้วจริงๆ ค่ะ ใส่อะไรก็อร่อย ไม่ว่าจะเป็นต้มยำ ทำแกงหรือปิ้งย่างนะคะ ได้หมดค่ะ ลองทำดูค่ะ หรือจะเป็นแจ่วปลาร้ายิ่งเลิศค่ะ จะบอกให้ค่ะ เดอะนัวเท่านั้นค่ะ ปลาร้าผงปรุงรสเดอะนัวค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ